เห็นแล้วใจหวิว นิวนิวเอวเด้ง นุ่งทูพีซสีแดง อวดหุ่นแซบระเบิดรับตรุษจีน ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆสำหรับสาวสวยสุดแซบอย่างนิวนิวชมัยพรบุญญาใส หรือนิวนิวเอวเด้ง ที่เป็นอีกหนึ่งสาวที่มักจะเสิร์ฟชุดแซ่บๆให้เราได้ดูกันอยู่เสมอๆไม่ว่าจะเทศกาลอะไร สาวคนนี้ก็ไม่หวั่นและยิ่งหากมีคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำออกมาอวดทีไร มักจะทำให้ไอจีลุกเป็นไฟ แฟนๆแห่กดไลค์กดแชร์ ยอดถล่มทลายตลอดเวลา และสำหรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลใหญ่ เธอก็ไม่พลาดที่จะอวดลุคแซ่บๆ ให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบเต็มตาอีกครั้ง โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพ ใส่ชุดทูพีซสีแดงแรงฤทธิ์อวดหุ่นสุดปังโชว์อกอึม ตัดกับผิวขาวจั๊วะ แถมท่าโพสต์เลิศๆระดับมืออาชีพ พร้อมส่งยิ้มหวานชวนหลงไหล และระบุแคปชั่นอ้อนๆว่า คณิตเข้าใจยาก แต่น่ารักมากเข้าใจด้วย งานนี้ก็ทำเอาหนุ่มๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ แห่ชมความแซ่บพร้อมกดไลค์ให้กับความเซ็กซี่ขั้นสุดๆ ให้กับสาวนิวนิวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว